สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับหน่อยรฐาในประกันทันข่าว by Wealth Insured ใน EP ที่ 3 EP ที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องประกันมะเร็งและโรคร้ายแรงนะคะ ก่อนอื่นก็อยากจะฝากท่านผู้ชมให้ช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe นะคะพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะคะและถ้าอยากคุยกันก็สแกน QR Code ที่เห็นบนหน้าจอนี้นะคะแล้วท่านก็จะไม่พลาดข่าวสาร แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะจากการจากไปของอาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะคะผู้ซึ่งเป็นตำนานเพลงของวง The Impossible นะคะพี่ต้อยก็ได้ฝากผลงานทั้งด้านการแสดงและพิธีกรนะคะอย่างรายการมาตามนัดที่เป็นที่นิยมกันในอดีตนะคะหลายท่านอาจจะเกิดไม่ทันนะคะอาต้อยเศรษฐาเนี่ยก็จากพวกเราไปด้วยโรคมะเร็งนะคะซึ่งเป็นโรคยอดฮิตของคนไทยนะคะและก็ยังเป็นโรคร้ายแรงที่คงความเป็นอันดับหนึ่งนะคะมาโดยตลอด แม้ว่าทั่วโลกตอนนี้จะประสบปัญหากับโรคระบาดอย่างเช่นโควิด -19 นะคะแต่โรคมะเร็งแม้ว่าไม่ใช่เป็นโรคระบาดนะโรคหลายบาททีเดียวนะคะเนื่องจากว่ามะเร็งเนี่ยเป็นเซลล์ซึ่งอยู่ในร่างกายของคนเราได้ทุกคนนะคะเพียงแต่ว่าถ้าร่างกายเราอ่อนแอหรือเราอยู่ในสถานที่มีความเสี่ยงหรือทานอาหารที่เสี่ยงนะคะเช่นเนื้อที่ปิ้งย่างที่ไม่ไหม้ไม่เกรียมหรือว่าอยู่ในอากาศที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือสารพิษมากๆนะฮะหรือว่าใช้ชีวิตแบบไม่ระวังนะฮะอย่างเช่นสูบบุหรี่หรือดื่มเหล้าดื่มสุรากันมาโดยตลอดเป็นระยะเวลานานหรือแม้แต่ความเครียดก็ดีนะฮะอารมณ์เนี่ยก็มีผลนะฮะที่ทำให้เซลล์มะเร็งหรือว่าเซลล์ที่ไม่ดีในร่างกายเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตและกลายพันธุ์ได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่อาจจะทราบได้เลยว่าภายในอวัยวะในร่างกายเราเนี่ย จะกลายพันธุ์เมื่อไหร่นะคะหรือว่าร่างกายเสื่อม แล้วมันก็มีผลที่ทำให้เชื้อมะเร็งเนี่ยมันชนะ เชื้อดีในร่างกายเรา นะคะ ซึ่งเราก็เห็นคนเป็นมะเร็งตั้งแต่เด็กจนถึง หนุ่มสาวแล้วก็วัยชรา ก็มีมากมาย นะคะ ซึ่งมะเร็ง 5 อันดับที่คนไทยเป็นมากที่สุดเนี่ยก็มีตั้งแต่มะเร็งตับนะคะนี่ผู้ชายก็เป็นเยอะนะคะ ส่วนมะเร็งเต้านมนี่ก็เป็นสำหรับสุภาพสตรีนะคะผู้หญิงเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะคะ และมะเร็งปอดสำหรับผู้ชายก็เยอะสำหรับคนที่สูบบุหรี่นะคะแม้ว่าจะเลิกบุหรี่มาเป็น10 ปีแล้วแต่ว่าผล จากการที่คุณสูบบุหรี่ในอดีตเนี่ยมันก็มีผล มาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราก็อยากจะนำเสนอนะคะ ในส่วนของเรื่องประกันมะเร็งนะคะ เพราะว่าอะไรทราบไหมคะเพราะว่า ประกันเนี่ย มันมีอยู่2ประเภทนะคะสำหรับประกันเรื่องสุขภาพ คือ คุ้มครองค่าใช้จ่ายนะในโรงพยาบาลและนอกโรงพยาบาล คุ้มครองในโรงพยาบาลก็เช่นประกันสุขภาพที่เราซื้อกัน ที่เราทราบกันอยู่นะฮะก็เช่นพวกค่ารักษา ค่าชดเชยอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือความคุ้มครองหรือประกัน ค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลนะคะ แต่สำหรับเรื่องประกันมะเร็งและโรคร้ายแรงที่กำลังจะพูดถึงเนี่ย เป็นการชดเชยค่าใช้จ่ายนอกโรงพยาบาล นอกโรงพยาบาลอย่างไร เรามาตามดูกันนะคะ อย่างเช่นคนเราเนี่ยนะคะสมมุติว่าเจ็บป่วยนะคะซึ่งโรคร้ายแรงตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงมะเร็งอย่างเดียวนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยที่เราจะพูดคุยเนี่ยมันคุ้มครองถึง 44 โรคร้ายแรงนะคะที่ใช้เงินค่อนข้างสูงแม้ว่า จะในโรงพยาบาลหรือนอกโรงพยาบาลก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเป็นโรคร้ายแรงเนี่ย เช่นอาจจะป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ หรือเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคหัวใจโรค อัลไซเมอร์สมองเสื่อม หรือสโตรกก็แล้วแต่นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ย มันใช้ชีวิตแบบปกติสุขไม่ได้อะค่ะอาจจะต้องมีผู้ช่วยพยาบาลหรือมีพยาบาลประจำตัวมาอยู่ที่บ้านคอยอาบน้ำเช็ดตัวป้อนข้าวใส่เสื้อผ้าให้อันนี้เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นถูกไหมฮะหรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องแพมเพิร์ส เรื่องที่นอนจะต้องปรับเปลี่ยนที่นอนเป็นที่นอนแบบ สำหรับ กันแผลกดทับนะคะหรือต้องซื้อเตียงนะคะที่ปรับพับ นอนนั่งได้ หรือว่าแม้แต่เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆพวก เครื่องดูดเสลดเสมหะ หรือ สำลี ผ้า เช็ดกันเปื้อนกันน้ำลายหรือว่าเครื่องดูด เสมหะหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแม้แต่ค่ารถ ค่ายาพิเศษค่าอาหารเสริมนี่คือค่าใช้จ่ายนอกโรงพยาบาลซึ่งอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตัวประกันมะเร็งและโรคร้ายแรงตรงนี้เนี่ยก็จะมาช่วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าทันทีที่คุณได้ซื้อประกันประเภทนี้แล้วเนี่ย เกิดตรวจเช็คเจอว่าเป็นนะคะ บริษัทประกันก็จะจ่ายเงินก้อนให้กับคุณทันที คุณจะซื้อวงเงิน1ล้านจ่ายให้1ล้านซื้อวงเงิน10ล้านจ่าย10ล้านนะคะ แล้วประกันประเภทนี้เราก็เรียกว่าแบบเจอจ่ายจบเหมือนที่เราคุ้นเคยกันดีกับประกันโควิดนี่แหละค่ะคือจ่ายเงินก้อนเลยเจอจ่ายจบ แต่มันมีข้อดีข้อหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงประกันแบบนี้ก็คือ แม้ว่าไม่เจอนะคะ สมมุติซื้อไปแล้วเนี่ยเกิด10ปี20ปีหรือแม้แต่จนกระทั่งวันใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยอายุเยอะๆละเพราะว่าตัวนี้มันคุ้มครองถึง99ปีเนี่ย คุณคิดว่าโอ๊ยอายุ80 75 80แล้วฉัน คงไม่เป็นละมั้งขอเงินก้อนมาใช้บั้นปลายชีวิตเถอะ ก็สามารถทำได้นะคะก็คือ ถึงแม้ไม่เจอก็จ่ายเงินคืนให้ และข้อดีไปกว่านั้นก็คือเป็นแบบที่ทันทีที่คุณซื้อเนี่ย คุณได้กำไรเลยอะ เพราะอะไรเพราะว่าคุณสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ ทุกปีนะคะตามฐานภาษีของคุณเลยคุณฐานภาษี 10% คุณก็ลดได้ 10% ของเบี้ยประกันนั้นเลยนะคะดีไหมคะ อ่ะเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ แบบประกันตัวนี้เราเรียกว่าแบบ CI Super Care คุ้มครองถึงอายุ 99 ปี นะคะ ตัวอย่างนะคะเราจะให้ดูสำหรับคนที่อายุสัก 35 ปีนะคะวงเงินที่เขาอยากได้คือวงเงินคุ้มครอง 1 ล้านบาท แบบนี้ก็จะมี การชำระเบี้ยได้ 2 วิธีก็คือจะเลือกชำระแบบ 10 ปีก็ได้ 20 ปีก็ได้นะคะ ถ้าเป็นแบบ 10 ปีสำหรับผู้ชายอายุ 35 เนี่ยก็ชำระปีหนึ่งประมาณ 69,130 บาท นะคะหรือเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 5,000 กว่าบาท เหมือนกับเก็บออมนะคะเก็บเดือนละ 5,000 กว่าบาท แต่ถ้าจ่าย 20 ปีก็ถูกลงไปอีกประมาณปีละ 40,000 กับ 70 บาทนะคะสำหรับผู้หญิงก็ ถ้าเป็น 10 ปีก็อยู่ที่ประมาณ 63,570 นะคะ ก็ 5,000 กว่าบาทนะคะแต่ว่าเบี้ยรายปีก็จะ ถูกกว่าผู้ชาย นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้หญิงดูแลสุขภาพดีกว่าผู้ชายเห็นด้วยไหมฮะ สำหรับ 20 ปีสำหรับผู้หญิงก็ถูกลงไปอีกนะคะก็คือ 36,280 บาทก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 3,000 นิดๆนะคะ เฉลี่ย 20 ปีสำหรับผู้หญิงก็คือ 700,000 นะคะก็คือเก็บเงินอยู่ประมาณ 700,000 นะคะแต่ทยอยเก็บ แต่ทยอยไปด้วยเก็บไปด้วยก็คุ้มครองมะเร็งไปด้วยในวงเงิน1 ล้านเกิดอะไรขึ้นก็สบายใจได้มีเงินค่าใช้จ่ายนอกโรงพยาบาลเจอจ่ายจบ1 ล้านบาทนะคะส่วนในโรงพยาบาลเราก็ไปซื้อประกันสุขภาพเอานะคะ ทีนี้พอสักอายุ 75 เกิดแบบเอ้ยไม่เป็นละมั้งมะเร็งหรือโรคร้ายแรงฉันดูแลสุขภาพดีออกกำลังกาย ก็เอาเงินคืนไปค่ะ เนี่ยถ้าอายุสัก 75 เนี่ยสำหรับผู้ชายก็ จะได้อยู่ประมาณ 850,000 สำหรับผู้หญิงก็จะประมาณ 800,000 นะคะจ่ายน้อยกว่าเงินตรงนี้มันก็จะต่างกันเล็กน้อยนะคะ นี้ระหว่างทางก็ ยื่นภาษีก็เอาไปลดหย่อนภาษีได้ทุกปีเป็นไงฮะ ดีมะ มันเหมือนกับเราย้ายเงินจากกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวา ถ้าเกิดพนันกันว่าเป็นก็ได้เงินล้านหนึ่ง นะคะจาก 60,000 กว่าแลกล้านหนึ่งอ่ะดีไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นก็เอาเงินคืนมา แฟร์ดีเนาะ โอเคถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ตาม QR code นี้นะคะ เรามาสรุปจุดเด่นกัน <coughs> จุดเด่นก็มี 6 เรื่องนะคะเอาแบบสั้นๆง่ายๆนะคะ แบบนี้เนี่ย เมื่อกี้ลืมบอกว่ามันคุ้มครองชีวิตด้วยนะก็คือเหมือนกับเราทำประกันชีวิตไปด้วยประกันคุ้มครองมะเร็งและโรคร้ายแรงไปด้วย ก็คือถ้าเสียชีวิตเนี่ย คนที่อยู่ข้างหลังที่เราระบุชื่อทายาทผู้รับประโยชน์ก็ได้ไปนะ1 ล้านบาทนะคะจะทำ5 ล้านก็ได้ไป5 ล้านแล้วแต่อันนี้ก็คือขั้นต่ำเราเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะคะ ข้อ2ก็คือคุ้มครองทั้งระดับต้นปานกลางและรุนแรงหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าไปตรวจร่างกายแล้วเจอ ซึ่งเป็นระยะเริ่มต้นน่ะยังไม่ใช่ระยะรุนแรงนะคะ เขาก็จ่ายให้นะคะจ่ายให้ก่อน 20% สมมุติทำ1 ล้านบาทจ่ายให้ก่อนเลย 20% ก็คือ 200,000 บาท เอาไปรักษาก่อนเบื้องต้นหรือเอาไปซื้อยาเสริมหรือว่า อาหารเสริมสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุ้มครองถึง 62 อาการทีเดียวนะคะ จุดเด่นข้อที่3ก็คือ การคุ้มครองระดับต้นและปานกลางเนี่ยนะคะ ของเราคุ้มครองให้วงเงินสูงถึง2ล้านบาททีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีที่ไหนให้เลยนะคะเรื่องคุ้มครองระดับต้นและปานกลางนะคะ อันดับที่4เรื่องจุดเด่นก็คือเบี้ยคงที่ ไม่ปรับเพิ่มตามอายุ นะคะปกติเนี่ยพวกสัญญาเพิ่มเติมเรื่องสุขภาพเนี่ยมักจะปรับเพิ่มทุกๆ5ปีถูกไหมฮะ อันนี้เบี้ยคงที่เลยยิ่งคุณอายุน้อยๆรีบซื้อเลยค่ะเพราะว่าเบี้ยถูกมาก ยิ่งซื้อตอนเด็กๆยิ่งดีเลยค่ะ คุณจ่ายแค่10ปี แล้วมันก็คุ้มครองไปจนถึงอายุ99เลยนะ แล้ววงเงินมันก็คุ้มครองเพิ่มขึ้นตามอายุด้วยนะคะ เนี่ยข้อ5คือมูลค่ากรมธรรม์อย่างที่บอกนะคุณจะเลิกปีไหนคุณก็ไปดูตารางว่าอายุตอนที่คุณส่งเท่านี้คุณจะยกเลิกปีนี้มูลค่าเป็นเท่าไหร่ ก็ ยกเลิกได้ตามมูลค่าณปีนั้นๆได้เลยนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายจุดเด่นก็คืออย่างที่ทราบเลือกชำระได้10ปีหรือ20ปีแล้วแต่สะดวกถ้า10ปีก็แป๊บเดียวเดี๋ยวนี้ นะคะ20ปีก็จ่ายเบี้ยถูกหน่อย อันนี้ก็ ช่วยทำให้เรา ประหยัดเงินปัจจุบันได้นะคะ โอเคเป็นไงคะเห็นแล้วน่าสนใจดีไหมคะ ถ้าสนใจยังไงก็ คอมเมนต์กันที่ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็แอดเพิ่มเพื่อนกันมานะคะ โอเควันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องประกันมะเร็งและโรคร้ายแรง สำหรับ EP ที่3นะคะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าใครกดไลค์กดแชร์ในเพจของท่านแคปหน้าจอมาให้ดูกันแล้วก็เราจะมีรางวัลให้กับท่านนะคะ เล็กๆน้อยๆเพื่อจะได้ระลึกถึงกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกับ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกับประกันทันข่าว by Wealth Insured นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ